สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อสิ่งที่เขาแสดงออก vs ความจริงในใจของเขานะคะ ดูซิว่าเขาแสดงออกกับคุณยังไง แล้วก็ความจริงในใจของเขาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวผู้อ่านจะใช้ไพ่2สำรับนะคะ เพื่อเปรียบเทียบกันเลย เริ่มที่สิ่งที่เขาแสดงออกนะ คนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ เขาคนนั้นเนี่ย แสดงออกยังไงกับคุณ Eight of Cups Queen of Pentacles The Hierophant Death Five of Swords โอเค อันนี้คือสิ่งที่เขาแสดงออกกับคุณนะ ความจริงในใจของเขาล่ะ เป็นยังไง ความจริงในใจของเขา เขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่คะ Ten of Wands The Hermit Six of Wands Ten of Cups Five of Swords โอเค เพราะฉะนั้นเท่าที่ดูนะ ความจริงในใจของเขากับสิ่งที่เขาแสดงออกก็ไม่ค่อยต่างกันมากนะคะ มาดูซิว่าเขาแสดงออกยังไงนะ สิ่งที่เขาแสดงออกกับคุณเนี่ย คือเขาอาจจะเคยบอกคุณว่าคุณเนี่ยเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะ คือคุณเป็นคนสำคัญ เป็นคนที่เขาแคร์มากๆ เป็นคนที่มีคุณค่าทางจิตใจ มีอิทธิพลทางจิตใจกับเขา เป็นคนดีมากๆ คือเขาทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณเนี่ยดีกว่าเขาอะ คุณเป็นคนที่มีคุณสมบัติที่ดีกว่าเขา เป็นคนดีกว่าเขา อาจจะสวยกว่า หล่อกว่าเขา อะไรอย่างเงี้ย คือเอาเป็นว่าเหมือนเขาไม่คู่ควร เขาไม่คู่ควรกับคุณ คุณน่าจะเหมาะกับคนอื่นที่ดีกว่าเขา อะไรอย่างเงี้ย ทำให้เขาเหมือนรู้สึกว่าแบบเขาต้องยอมปล่อยคุณไปอ่ะ เขาต้องยอมปล่อยให้คุณไปเจอสิ่งที่ดีกว่า คนที่คู่ควร คนที่เหมาะสมกับคุณมากกว่า ทั้งที่เขาเองก็รัก ก็รู้สึกดีกับคุณมากๆ แล้วคุณเป็นคนที่ดีมากๆ เป็นคนที่สำคัญมากๆ มีคุณค่ามากๆสำหรับเขา แต่เขาก็จำเป็นจะต้องใจร้ายกับคุณ เขาจำเป็นจะต้องใจร้ายกับคุณด้วยการที่ ยอมตัดใจ ยอมเย็นชา ยอมอาจจะใช้คำพูดคำจาร้ายๆนะคะ หรือการกระทำอะไรที่มันแบบเย็นชากับคุณเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยตัดใจจากเขา ทำนองแบบคล้ายๆพระเอกซีรีส์อะไรอย่างงี้เนาะ เหมือนแบบเอ้ยก็รักนางเอกมากแหละ แต่ว่า ฉันไม่ดีพอ ฉันอยากให้เธอไปเจอคนที่ดีกว่า ฉันอยากให้เธอมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบแกล้งทำตัวร้ายๆ <laughs> แกล้งทำตัวร้ายๆเพื่อให้เธอได้เจอคนที่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้เธอตัดใจได้อะอารมณ์นั้นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาพยายามจะแสดงออกให้คุณเห็น ทีนี้เนี่ย มาดูว่าความจริงในใจของเขาเป็นยังไง มันก็ไม่ต่าง เอาจริงๆนะ เรารู้สึกว่าก็ไม่ได้ต่าง เพราะเขาก็มองว่าคุณเป็นอย่างนั้นจริงๆ เขามองว่าคุณโดดเด่น คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนที่ใครๆก็ต้องชอบคุณแหละ ในความคิดเขาอะ ถ้า คุณเลิกกับเขาไป คุณก็อาจจะไปเจอคนใหม่ๆ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ทั้งๆที่เขาก็รักคุณนะ เขาก็รักคุณ แต่ว่าสำหรับเขาแล้วอะ เขามองว่า มันเกินเอื้อม มันตึงมือเขาเกินไป เขาดูแลคุณไม่ได้หรอก หรือว่าตัวเขาเองอะอาจจะมีภาระอยู่แล้ว มีภาระ ที่ต้องแบกรับอยู่แล้วอะ ต้องดูแลครอบครัว ต้องดูแลพ่อแม่ญาติพี่น้อง อาจจะเป็นเสาหลักหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ หรือการงาน การเงินอาจจะไม่ดี ยังไม่เสถียร ยังไม่มั่นคงมากพอ คือตัวเขาเป็นคนที่เหมือนมีภาระเยอะอยู่แล้ว และเขารู้สึกว่า ถ้าเขาต้องมาดูแลคุณอีก เขาคงดูแลคุณได้ไม่ดีหรอก คุณอาจจะดูแลตัวเองได้ดีกว่า หรืออาจจะมีใครที่ดูแลคุณได้ดีกว่าเขาจริงๆนั่นแหละนะคะ แต่ทีเนี้ย ถามว่าอะไรที่แตกต่าง คือความแตกต่างก็คือ ในเรื่องของความรู้สึก อะจริงๆอะเขารักคุณมากกว่าที่เขาแสดงออกนะ เขารักเขาชอบคุณมากกว่าที่เขาแสดงออก แต่ว่า ไอ้เรื่องที่เห็นว่าคุณมีคุณค่าแบบว่าทรงคุณค่ามากๆหรือสำคัญมากๆก็ไม่ขนาดนั้น ที่บอกว่าคุณแบบที่ทำเหมือนกับว่าคุณน่ะมีอิทธิพลต่อใจเขามากๆเลยนะ อย่างนั้นอย่างนี้แบบว่าถ้าเสียคุณไปคือเขาก็แทบขาดใจเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะเอาจริงๆแล้วเขาอะเขาอยู่ของเขาได้ คือ พูดง่ายๆว่าเขาอาจจะ move on ได้เร็วกว่าที่เขาแสดงออก หรือเขามีความสามารถในการที่จะเยียวยาจิตใจตัวเองหรือมีความสามารถในการที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่คนเดียวได้อะไรแบบเนี้ยนะคะหรืออาจจะ move on ได้เร็วอาจจะแบบเปิดใจ มองคนอื่นหรือคุยกับคนอื่นได้เร็ว คือเขาทำได้ ไม่ได้แบบว่าจะแบบ ขาดคุณแล้วเขาก็คงแบบ ขัดใจเพราะคุณเป็นคนสำคัญอะไรขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นน่ะนะคะ แต่ความที่ ความเหมือนกันน่ะเอาจริงๆมันก็ สิ่งที่เขาแสดงออกกับความรู้สึกในใจเขาอะมันก็คล้ายคลึงกันมากๆมันก็ค่อนข้างเหมือนเลยแหละนะคะมันก็ค่อนข้างตรงกันเลยแหละ เขาก็เหมือนออกแนวหวังดีกับคุณน่ะอยากให้คุณไปเจอคนที่ดี แต่ถามว่าเขารักคุณไหมเขารักนะเขาก็มีความรู้สึกกับคุณแบบเยอะเหมือนกันนะ แต่คนเราอะ มันเหมือนกับเขาอะรู้ตัวว่าอะไรที่ ไม่ใช่ของเราอะไรที่ไม่เหมาะอะไรที่ไม่ควรบางที ดื้อดึงไปอะสุดท้ายมันก็คงไม่ work หรอกอย่างเงี้ย แทนที่จะพยายามสู้แทนที่จะพยายามแบบ รักษาความรักดีๆหรือคนดีๆอะไรเอาไว้นะแต่เขากลับมีมุมมองอีกอย่างหนึ่งว่า คืออันเนี้ยเราก็ไม่โทษใครไม่ว่าใครนะคะเพราะบริบทของแต่ละคนไม่เหมือนกันเขาอาจจะมีภาระหน้าที่หรือความหนักความเหนื่อยยากลำบากในชีวิตมามากอยู่แล้วแล้วไม่ต้องการเพิ่มความเหนื่อยยากอะคือถ้าฉันต้องมาพิสูจน์ตัวเองต้องมาพยายามดิ้นรนอะไรเพื่อที่จะให้ไป เท่าเทียมคนที่รักอะไรอย่างเงี้ยก็คง เหนื่อยเกินไปไม่ไหวอะไรอย่างงี้บางคนนะ แต่มันก็แล้วแต่บริบทของบางคนแต่บางคนเขาก็สู้เพื่อความรักสู้เพื่อคนที่เขารักอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะคะเอาเป็นว่า นี่คือสิ่งที่เขาแสดงออกแล้วก็ความจริง ที่คิดในใจแล้วเขาอ่ะเขาคิดมาแล้วนะไอ้สิ่งที่เขาพูดอ่ะสิ่งที่เขาพูดกับคุณอาจจะพูดจาเย็นชาหรือทำตัวเย็นชาใส่คุณหรือใช้คำพูดที่รุนแรงทำให้คุณแบบรู้สึกแย่ เพื่อให้คุณตัดใจจากเขาอ่ะ ไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบไม่ใช่แบบเหตุการณ์เฉพาะหน้าหรืออะไรแต่มันเหมือนเขาคิดมาแล้วเพราะในใจเขาก็ตั้งใจจะทำแบบนั้น ตั้งใจจะให้ มันเกิดขึ้นอ่ะเพื่อให้คุณแบบ จะได้แบบไม่รู้สึกดีกับเขามากเกินไปคุณจะได้ตัดใจได้เผื่อแบบพูดคำนี้แล้วมันไปจี้ใจคุณมันเป็นการล้ำเส้นคุณเกินไปอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะแบบ ยอมปล่อยยอมถอยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแต่ในความคิดของเขานะเขาก็คิดว่าเนี่ยเขาทำเพราะเขาหวังดีเขาทำเพราะเป็นสิ่งที่ เขาคิดว่าเขาควรจะทำ เพื่อให้คุณไปมีความสุขจริงๆหรือได้เจอคนที่ดีกว่านะคะอ่ะก็ประมาณนี้จบการอ่านไพ่แล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ